เริ่มนะครับให้น้ำตาลบอก ที่มาของตัวละครนิดนึง character อะไรเป็นยังไงครับ ครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ น้ำตาลพิจักขณานะคะ ก็รับบทเป็นส้มป่อยในภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยค่ะสำหรับตัวละครส้มป่อยนี้นะคะ ก็เป็นสาววัยรุ่นทางภาคเหนือค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นสาวหวานๆเรียบร้อยอย่างที่หลายๆคนคิดเอาไว้นะคะ ก็คือ เรียกได้ว่าเป็นตัวจี๊ดของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับเกิร์ลแก๊งของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าแบบเป็นแก๊งสาวแสบเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของความรักหนุ่มสาวนะคะ ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะรักกับเพื่อนเราหรือว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปรักกับแบบหนุ่มกรุงเทพ และในเรื่องก็ยังมีในเรื่องของความเชื่อต่างๆเข้ามาด้วย เพราะว่าทางพระเอกน้องตีเนี่ยหรือว่าแซฟเนี่ยเขาเขาเป็นร่างทรงของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็เป็นเรื่องราวความรักของครอบครัวแบบสำนึกรักบ้านเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีทางเหนืออะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ก็มีในเรื่องของความเชื่อเพราะว่าเอ่อในเรื่องอ่ะตัวพระเอกนะคะเขาเขามีอาชีพเป็นร่างทรงค่ะก็เอ่อในในภาคเหนือเนี่ยร่างทรงก็ถือว่าเป็นอีกความเชื่อหนึ่งซึ่งมีต่อกันมาแบบอย่างช้านานแล้วอะค่ะอย่างของตาลเองก็ทางเคยมีญาติเอ่อยังมีญาตินะคะเป็นเป็นร่างทรงด้วยก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับความเชื่อแบบนี้มาแบบมาตั้งแต่เด็กค่ะ
มันทำให้เราเข้าถึงหนังเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นไหม
ก็ง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าคือเรามีเรื่องในเรื่องของความเชื่อแบบนี้อยู่แล้วว่าโอเคแบบมีมีเกิดขึ้นจริงแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในแต่ละท่านอยู่แล้วนะคะแต่ว่า เหมือนเราแบบเจอเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นที่มีทั้งพิสูจน์ได้แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้มีทั้งเรื่องจริงแล้วก็มีทั้งเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสามารถดึงมาใช้ได้ง่ายหน่อยค่ะ
การทำงานเป็นไงบ้างเป็นหนังเรื่องแรกของเราเนาะ
ค่ะเป็นหนังเรื่องแรกของตาลสนุกค่ะสนุกมากๆแต่ว่าการทำหนังก็จะยากกว่าละครนิดนึงตรงที่ ระยะเวลาในการถ่ายทำของเขาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะสั้นกว่าละครละครก็คือต้องถ่ายทำทีนึงหกเดือนแปดเดือนปีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเป็นหนังเนี่ยสิบวันก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นระยะเวลามันค่อนข้างจะน้อยเราก็เลยต้องรีบเป็นตัวละครให้เร็วที่สุดต้องรีบสนิทกับพี่ๆนักแสดงทีมงานให้เร็วที่สุดเพื่อที่เราจะได้แบบใช้ความสนิทเพื่อที่เราจะได้แบบกล้าเล่นกล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีวิธีการเข้าถึงตัวละครส้มป่อยไงบ้าง
เออตั้งแต่ตาลได้รับบทเรื่องส้มป่อยมานะคะตาลก็พยายามทำการบ้านถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบ ห่างไกลตัวตาลมากถึงขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งคือ ตาลเองก็เหมือนเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เติบโตมากับท้องไร่ท้องสวนคือเราก็อยู่กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบส้มป่อยมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะที่เอ ทั้งหมู่บ้านเป็นเหมือนแบบญาติพี่น้องกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือสนิทกันหมดแล้วก็มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นแก๊งในหมู่บ้านก็เหมือนกันอีกก็คือตัวละครก็คือคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่า ตาลอาจจะไม่ได้มีความแบบกล้าบ้าบิ่นเท่ากับตัวส้มป่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ไปศึกษาเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นเรื่องของท่าเต้นรถแห่ต่างๆที่แบบว่าตัวส้มป่อยเขาแบบจะชอบแบบชอบเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยมีแบบงานที่ไหนก็คือเจอเขาบนเวทีบนลำโพงที่นั่น แล้วก็เรื่องของการแบบว่ากินลาบดิบๆกินกินเหล้ากินอะไรที่ที่ต้องแบบว่าเออถึงรสถึงชาติมากยิ่งขึ้นคือก่อนหน้านี้ตาลมีแบบว่า พักการกินในเรื่องของเนื้อไปสักพักนึงแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยแต่ว่าเราก็กลับมากินกินในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรียกว่าตัวละครจะออกแนวโก๊ะโก๊ะ
เรื่องโอ้โหออกแนวแบบครบเป็นแบบภาพยนตร์ที่ตัวละครแบบว่า ทะลุมิติมากๆในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ฉีกทุกกฎทุกอย่างในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าแบบสาวเหนือจะมีหรือว่าตัวนางเอกจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่แต่ว่าเขาน่ารักนะคะมันมีความเป็นวัยรุ่นที่มีชีวิตจริง แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอิจฉาตัวละครตัวนี้มากกว่าที่เขาแบบมีความกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดแล้วมีความตรงๆแบบอยากใช้ชีวิตแบบไหนเขาก็ตัดสินใจแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราดึง energy การทำงานสูงในเรื่องนี้
มากค่ะคือต้องดึงทุกพลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีทุกลมปราณแบบมาใช้กับตัวละครส้มป่อยเพราะว่าใช้พลังเยอะมากค่ะมันเหมือนกับว่าวันวันหนึ่งเราทำแบบเรื่องราวเยอะแยะมากมายมากๆเลยอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวไปรำเดี๋ยวไปมีเรื่องเดี๋ยวไปเมาเหล้าเดี๋ยวไปเต้นเดี๋ยวไปกินลาบอะไรเงี้ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบไวมากสวิตช์ไวมากดังนั้นก็คือระหว่างวันนี้ก็คือหลับรอเลย save energy เอาไว้พอแบบห้าสี่สามสองปุ๊บก็คือต้องเป็นตัวละครเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับเรื่องของภาษาถือว่าเราได้เปรียบนะเราเป็นสาวเหนือ
ตอนแรกตาลคิดว่าได้เปรียบ เพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นคนเหนืออยู่แล้วเราใช้ภาษาเหนือแทบจะเป็นแบบภาษาหลักมาตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกตั้งแต่เล็กเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาอยู่ในบทภาพยนตร์จริงๆมันก็ มันก็ค่อนข้างยากนะคะยากตรงที่ เอ่อคือเหมือนเรามาอยู่ภาคกลางสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยบางทีการดึงเอาคำพูดมาเทียบเคียงแบบว่าเอ๊ะคำนี้มันใช้ได้ไหมหรือว่ามันมันเหมาะกับบริบทนี้ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราเริ่มห่างๆคำเหนือไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยบางคำก็คืออ่านบทมันแปลว่าอะไรวะทั้งๆที่เราคิดว่าเราเป็นคนเหนือ แต่แต่เหนือในแต่ละจังหวัดก็จะมีศัพท์ที่มันแตกต่างกันอย่างทางผู้กำกับเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเอ่อคนลำพูนใช่ไหมคะ
ครับ
ลำพูนเขาก็จะมีศัพท์ของเขาแพร่ก็จะมีศัพท์ของเราที่พูดไม่เหมือนกันที่เรียกไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาตกลงกันก่อนว่าเราอยากจะให้หนังเราอะเป็นเป็นสำเนียงไหนอยู่ในจังหวัดไหนอะไรประมาณนี้ก็ลองมาพูดมาคุยกันแต่ว่าทางผู้กำกับเขาอะชอบสำเนียงแพร่เพราะว่าแพร่จะเป็นเหนือที่ ที่ดุๆหน่อยอะค่ะจะเป็น <laughs> คือไม่ได้ดุนะคะแต่ว่าอันนี้คือพูดพูดจาปกติแต่คนจะรู้สึกแบบเฮ้ยพูดห้วนจังเลยอะพูดไม่เห็นอ่อนหวานเหมือนแบบภาคเหนือจังหวัดอื่นๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าพอมาอยู่ในหนังผู้กำกับเขาชอบเพราะว่าตัวส้มป่อยมันจะชอบแบบด่าแซบด่านั่นด่านี่อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราปะทะคารมกันมันดูมันฟังมันมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยชอบ ก็ก็ไม่แปลกเพราะว่าในจังหวัดหนึ่งก็อาจจะมีคนในจังหวัดอื่นๆมาอยู่ด้วยก็ได้อย่างลำพูนอย่างเงี้ยเขาเป็นกึ่งกลางระหว่าง มีเขตติดต่อกับเชียงใหม่
ครับ
ที่ก็จะแบบว่าอ่าพูดจาเป็นเหนืออย่างที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็จะมีแบบติดลำปางลำปางก็จะมาแพร่ก็จะมีความแบบห้วนๆหน่อย
ครับ
ก็คือเหมือนแบบเป็นจุดศูนย์กลางที่สามารถมีคนทุกจังหวัดไปอยู่ที่นั่นได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกๆสำเนียงก็ไม่แปลกที่หนังเรื่องนี้จะมีหลายสำเนียงนะคะแต่ความยากก็คือ ตาน่ะเคยไปเรียนมหาลัยเชียงใหม่มาสามปี
ครับ
ก็เลยจะติดสำเนียงเชียงใหม่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีแบบว่าหลงไปเชียงใหม่กับเขาผู้กำกับมาบอกเอ้ยตาลกลับมาแพร่ก่อนกลับมาแพร่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
มีซีนไหนที่แบบว่าต้องใช้ภาษาแล้วเรารู้สึกว่ายาก
ซีนไหนที่ใช้ภาษาแล้วเรารู้สึกว่ายากเหรอคะ
ครับ
อืมน่าจะเป็นซีนแบบ ซีนหวาน
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะซีนแบบซีนแบบโรแมนติกเพราะว่ามันจะแบบ ด้วยความที่มันรักเพื่อนแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะบอกยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความแบบว่า เฮ้ยเราจะบอกยังไงให้มันแบบจากคนที่เราด่ากันมาตลอดให้มันดูโรแมนติกดีอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คนก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเรายัดเยียดซีนหวานมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นซีนที่ ที่ยากเหมือนกันแล้วก็มันก็จะมีในตอนที่แบบต่อปากต่อคำกันนะคะคือเขาก็จะด่าเรามาเป็นเป็นเชียงใหม่ <laughs> เราก็จะด่าเขากลับไปเป็นแพร่ แต่ไอ้ความเป็นแพร่ของเราเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นเชียงใหม่กับเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนด่ากันไปสักพักนึงตาลจะเริ่มแบบว่าสำเนียงตาลเริ่มไปละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือนั่นก็คือเรื่องยากค่ะ
การทำงานเรื่องนี้เป็นไงบ้างเราถ่ายในช่วงโควิด
ค่ะค่ะใช่
มันก็มีอุปสรรคมีอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ก็ค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะเพราะว่าเราถ่ายกันในช่วงที่โควิดระบาดรอบแรกแต่ว่าภาคเหนือคือยังไม่ได้ระบาดหนัก
อ่า
ดังนั้นพวกเราก็ต้อง save ตัวเองกันมากที่สุดด้วยการอยู่กินด้วยกันตลอดเวลา ก็คือเหมือนกับว่าเราไปเหมือนเช่าไปโรงแรมเล็กๆอะค่ะแล้วก็อยู่รวมกันหมดเลยทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนก็คืออยู่ในตึกนั้น แล้วมันก็เลยแบบว่าอย่างเราถ่ายหนังสองวันพักวันหนึ่งแต่ว่าเราก็ไปไหนยังไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องอยู่ด้วยกันมันก็เลยทำให้แบบว่าเฮ้ยสนุกอ่ะแล้วทีมงานนักแสดงทุกคนก็คือสนิทกันมากๆถ่ายเสร็จแล้วเรากลับมาเราก็แบบว่าเออมามาก็พูดคุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าวันหยุดเราก็ทำอะไรกินกันอยู่ที่นั่นก็เลยสนิทกันค่อนข้างจะเร็วแล้วก็สนุก
ครับ
คือตาลตาลเชื่อว่าถ้าสถานการณ์ปกติอะ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสามารถเล่นอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าอย่างที่ฉากเปิดอะมันก็เป็นซีน วันสงกรานต์ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันเป็นวันสงกรานต์ที่เราก็ต้องทำตามนโยบายของเขาก็คือแบบรวมตัวกันเยอะไม่ได้ อย่างตาลอะเคยทำหนังสั้นที่จังหวัดแพร่ใช่ไหมคะ คือตาลทำกาดกองเก่า คือเป็นเหมือน feel ถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชาวบ้านแต่งตัวแบบชุดพื้นเมืองออกมาโดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลยอะเพราะว่าทุกคนเขาชอบอยู่แล้วการที่แบบว่า เอ้ยช่วยกันคนเหนือเขาก็จะชอบช่วยกันหรือว่า ช่วยในการเผยแพร่วัฒนธรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และยิ่งซีนสงกรานต์อะตาลเชื่อว่าถ้ามันเป็นสถานการณ์ปกตินะชาวบ้านเขาต้องแบบมาร่วมด้วยช่วยกันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจำกัดมากๆอะค่ะ แบบเห็นได้ประมาณนี้รวมตัวกันได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยดูหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็วันหนึ่งสถานการณ์ปกติก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวสงกรานต์ทางภาคเหนือรับรองว่าสนุกมากๆค่ะ
เรื่องนี้นอกจากจะถ่ายทอดตัวละครแบบว่ามีความเป็นชาวบ้านทางเหนือ
ค่ะ
มันยังมีถ่ายทอดเรื่องประเพณีวัฒนธรรมอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ ก็เอ่ออย่างที่เราหยิบยกประเพณีสงกรานต์ขึ้นมา เพราะว่าประเพณีสงกรานต์เนี่ยค่อนข้างเป็นประเพณีที่ทางภาคเหนือให้ความสำคัญมากๆนะคะ อย่างอย่างเช่นครอบครัวตาลอย่างเงี้ยปีใหม่ปีใหม่หมายถึงแบบวันที่สามสิบเอ็ดธันวา Happy New Year อะไรเงี้ย คือเราจะกลับบ้านไม่กลับบ้านอะที่บ้านไม่ค่อยซีเรียส แต่ว่าวันสงกรานต์น่ะต้องกลับบ้าน เพราะเขาถือว่าเหมือนเป็นปีใหม่เมืองอะค่ะ เป็นปีใหม่เมือง แล้วก็มันเหมือนเป็นวันแบบเปลี่ยนแปลงปีใหม่ของภาคเหนือ มีการรดน้ำดำหัวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะให้ความสำคัญในวันสงกรานต์ค่อนข้างจะเยอะมาก เราก็จะได้เห็นประเพณีสงกรานต์อยู่ในนั้น มีการรดน้ำดำหัว แล้วก็มันมีเป็นแบบในแง่ของความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ คือพอวันวันสงกรานต์มันถือว่าเป็นวันรวมญาติ เป็นวันที่ผู้ใหญ่ชอบ แต่บางทีอ่ะเด็กจะชอบแค่การเล่นน้ำสงกรานต์แต่ไม่ชอบวันรวมญาติ พอญาติก็จะถามแล้วว่าแบบว่าได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ จะไปเรียนต่อที่ไหน จะแต่งงานยัง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันมันเป็นวันมันเป็นวันแห่งความกดดันของเด็กๆ อันนี้มันก็จะเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักและตาลเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่ภาคเหนือ ทุกภาคก็จะมีวันอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ตัวละครส้มป่อยก็เจอเหตุการณ์แบบนี้
ตัวละครส้มป่อยก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วตัวตาลเองก็เคยเจอ ตาลเชื่อว่าทุกคนเคยเจอแบบสถานการณ์อะไรแบบนี้ มันเป็นสถานการณ์ที่ อุ๊ยไม่ชอบเลยอ่ะ ทำไมถึงต้องมาถามเรื่องเกรดเฉลี่ย ตอนนี้คือ บางปีเรามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เราโดนแบบเราโดนแม่ดุก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาโดนญาติถามต่อหน้าแม่อีกกลับบ้านไปฉันต้องโดนแน่เลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็เป็นความน่ารักดีอะค่ะ รวมถึงแบบว่า จะบอกเล่าเรื่องราวถึงว่าทำไมส้มป่อยเขาอยากจะไปมีแฟนเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
ทำไมถึงแบบไม่อยากอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วอยากมีแฟนเป็นคนกรุงเทพ เพราะว่า บางทีอ่ะบ้านเราก็จะมีค่านิยมตรงที่แบบ เวลาลูกหลานที่ไปอยู่ที่ไกลๆแล้วพอกลับมาถึงบ้านเราก็จะแบบได้กินอะไรที่มันดีกว่า เป็นยังไงบ้างลูกไปอยู่ที่นั่นมาจะมีรัศมีของความออร่าของความแบบคนในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
อยากให้เมาส์สองหนุ่มหน่อยเป็นไงร่วมงาน
สองหนุ่มก็น่ารักมากๆเลยค่ะทั้งน้องตีแล้วก็น้องป๊อปนะคะอย่างน้องตีอย่างเงี้ยเขาเป็นหนุ่มเหนืออยู่แล้วเนาะแต่ว่าแรกๆเลยคือมาเจอน้องตีเนี่ย คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเหมาะกันไหมเพราะว่าตาลก็โตกว่าตีแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่เคยเห็นมุมของตีในแบบว่า เออดราม่ามากๆหรือว่าเป็นแบบ comedy หลุดออกจากตัวตีไปเลยคือเราคิดภาพตีเราก็คิดภาพแบบว่าหุยเด็กบอยแบนด์หล่อๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตีเป็นคนน่ารักแล้วก็มีความสามารถเยอะมากๆเลยค่ะตาลเห็นตั้งแต่วันที่เราไปเวิร์กช็อปการแสดงด้วยกันเลยคือตีทำได้ดีมากๆแล้วน้องมีความตั้งใจในการดีไซน์ตัวละครออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆอย่างเขาต้องเล่นเป็นร่างทรงตาลก็แบบรอดูแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นไคลแม็กซ์อะฉากเปิดตัวตีว่าตีจะทำได้ดีแค่ไหนเพราะว่า มันต้องหนึ่งต้องไม่อายสองมันต้องกล้าที่จะเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆเพราะคนเป็นร่างทรงอ่ะมันมันไม่ใช่คนแบบ
คือมันต้องหลุดจาก
ใช่ต้องหลุดจากความเป็นมนุษย์หลุดจากความเป็นตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายังมาห่วงภาพห่วงหล่ออย่างเงี้ยคือไม่สามารถเป็นได้แน่นอนแล้วเขาทำมันออกมาได้ดีมากๆค่ะรวมถึงซีนดราม่า คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าแบบบางทีผู้ชายเขาจะมีความแบบเข้มแข็งเขาจะไม่ค่อยร้องไห้ให้ใครเห็นง่ายๆ รวมถึงตีเหมือนกันตันก็คิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนอ่อนแอ แต่พอซีนดราม่าคือแบบโอ้โหน้ำตามาแบบปะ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 เลยใช่สั่งได้เลยตารู้สึกว่าอุ๊ยเด็กคนนี้มีของแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับน้องป๊อปนะคะน้องป๊อปก็เป็นน้องที่น่ารักนี่คือสายมูของกองเรา ป๊อปจะมี list เอ่อหมอดูอยู่ในมือเยอะมากดังนั้นใครมีปัญหาอะไรนะคะสามารถปรึกษาป๊อปได้เพราะว่าป๊อปเขาจะแบบเหมือนเชื่อในเรื่องของศาสตร์อะไรแบบนี้แล้วก็แบบดีจริงๆเบอร์หมอดูที่ป๊อปให้มาก็คือทุกคนก็คือแบบอึ้งกันหมดเลยอ่ะคือทักมาคือแม่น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 แล้วก็ดีมากๆไม่น่าเชื่อว่าแบบหนุ่มกรุงเทพอย่างป๊อปอ่ะจะจะเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อะค่ะแล้วก็เขาเป็นคนน่ารักเป็นขวัญใจในกองขวัญใจอูสาวๆแย่งกันจีบตรึมเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มกรุงเทพคนเดียวพอเป็นหนุ่มกรุงเทพคนเดียวเวลาเขาพูดภาษาเหนือกันอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจ เขาก็จะชอบสอนคำแปลกๆให้กับป๊อปโดยที่ป๊อปก็แบบเออไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันแปลว่าอะไรก็พูดไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็น่ารักดีค่ะ
หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกเราได้อะไรจากหนังเรื่องนี้บ้าง
เอ่อสำหรับในเรื่องนี้เหรอคะด้วยความที่ สถานการณ์โควิดมันถ่ายทำค่อนข้างที่จะแบบ หนักหน่วงแล้วก็ลำบากกันพอสมควรเราก็เลย เหมือนได้ช่วยเหลือกันในในทุกๆเรื่องบางทีแบบเราเป็นนักแสดงเองแต่ว่าเราก็แบบเหมือนช่วยคิดว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราได้พัฒนาตัวเองในในหลายๆด้านไปด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อบทบาทของส้มป่อยเนี่ยมันมันค่อนข้างจะฉีก character ฉีกในรูปแบบในสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันควรที่จะเป็น
ครับ
อย่างแบบนางเอกก็ไม่ควรที่จะกินเหล้าเมาเต้นกินลาบดิบกินอะไรขนาดเนี้ยแต่ตาลมองว่ามันเป็นความน่ารักแล้วตาลก็อยากที่จะเสี่ยง อยากจะทะลุกรอบตัวเอง อยากจะเป็นในแบบที่ตัวส้มป่อยเป็นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เราก็แบบทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ที่เรามีอยู่ทั้งหมดให้กับแบบตัวละครตัวนี้ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็คาดหวังว่าจะได้รับการต้อนรับจากคนดูที่อบอุ่นมากๆค่ะ
เราสำหรับเราเราคิดว่าเข้าถึงตัวส้มป่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
สำหรับตาลเหรอตาลว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเพราะตาลไม่เคยทำอะไรแบบนี้ในบางอย่าง ที่แบบว่ามันมันหลุดกรอบทะลุไปมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่อย่างที่ตาลบอกว่าตาลก็อิจฉาเขานะ แบบว่าหุยตัวละครตัวนี้มันกล้าทำดีจังเลย กล้าเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะแบบกล้าที่จะรักกล้าที่จะชอบ กล้าที่จะแสดงออกในความเป็นตัวของตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นการแสดงออกแบบที่น่ารักอะไม่ได้แบบว่าเกินเกินไปอะไรเงี้ยมันยังมีความพอดีอยู่
อยู่ในกรอบ
ที่เราจะมองว่าแบบน่ารักได้ค่ะ
ครับอ่ะพี่ไผ่มีให้กำลังใจเลยไหมกับงานหนังเรื่องแรกเรา
ให้กำลังใจค่ะ ก็พูดคุยกันตลอดนะคะ ช่วงที่ตามไปถ่ายทำที่ภาคเหนืออะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าให้กำลังใจตลอด แล้วก็เอ่อตอนที่ teaser หนังออกมาอะไรเงี้ยเขาก็ดูตาลก็เลยบอกว่าเอ้ยดูให้หน่อย
อ่า reaction เป็นไงบ้าง
ลอง ใช่ตาลบอกว่าลองลองไม่อ่านซับดูหน่อยได้ไหมว่าแบบพอที่จะเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ยน่ารักดี ด่าเจ็บดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าน่ารักแล้วคือเขาอะเคยได้ยินตาลพูดภาษาเหนือบ่อยอยู่แล้วกับคุณพ่อคุณแม่ คือคนอื่นอาจจะแปลกใจตรงที่ภาษาเหนือสำเนียงเราทำไมมันดูแบบเหมือนดุจังเลย แต่เขาอะเคยชินแล้วเพราะว่าเขาเคยถามว่าตาลอะทะเลาะกับพ่อแม่หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าแบบเราโทรคุยกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็จะคิดเหมือนกันว่าภาษาเหนือจะต้องแบบเรียบร้อยอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยเนิบเนิบแบบเนี้ยแต่เขาเห็นเราแบบเออปออยู่ไหนเนี่ยยังอยู่นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไร อ๋อ
เขาก็จะคิดว่าเฮ้ยตาลทะเลาะกับพ่อแม่หรือเปล่าแต่เราบอกว่าไม่ใช่แบบคุยปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขามาเห็นหนังเขารู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดีอยากดูอยากดูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบพยายามแชร์ไปให้กลุ่มเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยช่วยโปรโมทก็น่ารักค่ะ
ครับก็ feedback จากฝ่ายก็โอเคเนาะ
ดีค่ะ ดีมากๆ ชื่นใจมากๆเลย หลังจากที่แบบปล่อยตัว teaser ไปแล้วผลตอบรับออกมาดีมากๆ นี่ตันก็กำลังจะกลับแพร่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะมีโอกาสได้แบบได้ไปเจอชาวแพร่ก็เดี๋ยวไปเช็ค feedback ดูว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แบบทุกๆคนให้การสนับสนุนเราไม่ใช่แค่เฉพาะแบบคนเหนือเท่านั้น แต่ว่าทุกๆภาคเลยตาลได้เห็นคอมเมนต์ตาลก็ดีใจเพราะว่าแต่ละคนก็บอกว่าเอ้ยอยากดูนะ อยากไปดูที่โรงภาพยนตร์แบบเหมือนไม่ได้ดูหนังมานานแล้ว แล้วพอมันเป็นมันเป็นหนังไทยแล้วเป็นหนังไทยที่ดูแล้วแบบเรียกเสียงหัวเราะได้ให้ความสุขได้ทุกคนก็ก็อยากไปค่ะ
เรามองว่าอะไรที่สามารถเป็นตัวเชื่อมคนในภาคอื่นๆอ่ะเพราะหนังมันถ่ายทอดภาคเหนือเนาะ
ค่ะ
เนี่ย
สำหรับตาลนะคะ ตาลมองว่า คือตอนนี้มันมีเรื่องแบบเครียดๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว คือถ้ามองมาที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ตาลบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันเต็มไปด้วยความสุข แล้วก็ความสนุกสนาน อาจจะมองว่าเป็นภาพยนตร์เหนือที่ที่พูดเหนือกันทั้งเรื่อง บางท่านอาจจะแบบว่า เอ๊ะ ฉันจะเข้าใจไหม ฉันจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ตาลเชื่อได้เลยค่ะว่า ถึงจะเป็นหนังเหนือ แต่เป็นหนังเหนือที่ที่ย่อยง่าย เพราะว่า มันครบทุกรสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสนุก ความเศร้า ความซึ้ง ความโรแมนติก แล้วมันเป็นเรื่องราวที่เกิดได้กับทุกๆคน มันเป็น คือหนังเรื่องนี้แค่มันมีภาษาเหนือ แล้วก็วัฒนธรรมของภาคเหนือเข้าไปแค่นั้นเอง แต่ที่จริงแล้วอ่ะ เมนของเรื่องก็คือความรักของหนุ่มสาว ความรักของครอบครัว วิถีชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างสามารถเกิดได้ทุกภาคค่ะ และตาลก็เชื่อว่าพอทุกคนเข้าไปแล้ว ทุกคนก็จะต้องแบบเหมือนเข้าใจ แล้วก็มีความสุขกับภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยแน่นอนค่ะ
ครับใกล้จะปีใหม่แล้วเรามีแผนอะไรยังไงบ้าง
ปีใหม่ปีนี้เหรอคะ ก็สำหรับปีใหม่ปีนี้ ถ้าสถานการณ์ยังสามารถแบบเดินทางได้อยู่ก็น่าจะกลับบ้านนะคะ เพราะว่า เอ่อ คือที่จริงตาไม่ได้กลับบ้านมานานมากๆแล้วค่ะ ก็ ก็คือตั้งแต่สิ้นปีปีที่แล้ว ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดถึงบ้านมากๆ อยากจะกลับบ้าน ตอนนี้ก็คือถ้ามีวันว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะล็อกคิวกลับบ้านเหมือนกันค่ะ
ครับแล้วเรามีเตรียมเซอร์ไพรส์ของขวัญพิเศษให้ใครสิ้นปี
สิ้นปีอ่ะไม่มีอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยแบบเซอร์ไพรส์กันบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็แค่เซอร์ไพรส์วันเกิดก็แบบหนัก คือปีปีหนึ่งอ่ะสิ่งที่แบบวันที่แบบจะให้ของขวัญกันจริงๆก็น่าจะมีแค่แบบอ่ะวันเกิดวันครบรอบวันวาเลนไทน์แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีใหม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบไปเที่ยวกันซะส่วนใหญ่ในทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ก็นานๆทีจะมีช่วงวันหยุดยาวตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ในปีนึงมันก็มีแค่ไม่กี่วันเนาะ มีสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ย แล้วสงกรานต์ตันก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ปีใหม่ก็จะไปเที่ยวไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปีนี้ก็ ก็ยังไม่แน่นอน ปีนี้อ่ะที่จริงมี plan ว่า ความจริงหลักๆปีนี้เลยมี plan ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ว่าก็พับไว้ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าแบบโอ้คงยังไม่ได้ไปในไวๆนี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะกลับไปภาคเหนือค่ะ ไปเที่ยวที่บ้าน
พาไปเที่ยวภาคเหนือ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับอยากให้ฝากผลงานหน่อย
ค่ะ ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยด้วยนะคะ ภาพยนตร์ส้มป่อยก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของตาลนะคะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของนักแสดงอีกหลายๆท่านเลย เอ่อ ตัวตาลเองรวมถึงนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ ตั้งใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ และตาลก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งในภาพยนตร์เป็นหนังเหนือที่จะต้องไปอยู่ในใจของใครหลายๆคนแน่นอน รับรองว่ากลับบ้านไปพร้อมกับความสุขรอยยิ้ม แล้วก็ทุกคนต้องคิดถึงบ้านและอยากมาเที่ยวภาคเหนือแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ ส้มป่อยเจ้า